ทดสอบเรียบร้อยครับ ที่ความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
วันนี้สปอนเซอร์เข้าจ้า
มันจะมี
โซ่แล้วมันมีอะไรเหนียวๆเนี่ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Baby Brave Channel แล้วนะจ๊ะ <laughs> ทำไมมันเหงาอย่างนี้ ตอนนี้หวานเจี๊ยบไม่อยู่นะครับ หวานเจี๊ยบไปทำงาน กับชัยภูมิแล้ว น้ำมันก็จะหมด รถดับอีกต่างหาก โอ้โหชีวิต โอ้โหชีวิต ร้อนแดดก็ร้อน ไม่เป็นไรฮะวันนี้เรามีกิจกรรมจากทางร้านบูดากอนนะฮะแล้วก็ เป็นผลิตภัณฑ์น้ำยา เคลือบโซ่นะล้างโซ่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ว่าคือผลิตภัณฑ์อะไรกัน จะดีแค่ไหน เดี๋ยวต่อคิว
ก็มาอยู่กับพี่ชื่ออะไรครับอันนี้
พิทักษ์ครับ
พี่ทัก
ครับผม
พี่ทักตอนนี้เรามาอยู่กับแบรนด์อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นแบรนด์ 159 Cleaner นะครับ
159 Cleaner
ครับผม
เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ
จะมี 2 ตัว คือตัวสีแดงเนี่ยจะเป็นตัวที่ล้างโซ่นะครับ แล้วก็ตัวสีเหลืองนี่จะเป็นเคลือบโซ่แบบ synthetic นะครับ เป็นสีใส
นะครับเป็น
อย่างตัวทำความสะอาดสีแดงเนี่ยนะครับ base ของมันเนี่ยจะเป็นน้ำมันนะครับ เวลาเราใช้น้ำมันถามว่าทำไมเราใช้น้ำมัน เวลาใช้น้ำมันเนี่ยเวลาเราไปล้างโซ่นะครับ สิ่งที่ตามมาคือถ้าเราไม่ได้หยอดโซ่ตัวนี้ จะเข้าไปเคลือบ โซ่อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ base มาจากแอลกอฮอล์เนี่ย เวลาเราฉีดปุ๊บมันจะระเหย แล้วมันก็จะดึงน้ำมันที่หล่อลื่นข้างในออกมาด้วย ฉะนั้นตัวนี้จะออกแบบมาสำหรับตรงนั้นนะครับ
ก็คือออกแบบมาเฉพาะไปเลยดีกว่า
อ่าครับผม
อันนี้เรียกได้ว่าทดสอบมาเรียบร้อย
ทดสอบเรียบร้อยครับ
คือทดสอบมาจากรถที่ใช้งานในสนามแรงๆเลยจริงๆเลย
ครับผม ใช่ๆจากสนามแข่งจริงๆเลย
แบบ
ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เคลือบโซ่ของ 159 นะครับ ตัวนี้เป็น synthetic ถามว่าตัวเนี้ยมันมีข้อดีอะไรที่ทุกคนน่าจะใช้คือตัวมันเองเนี่ยมันจะมีความหนืด ในระดับที่คุณสามารถฉีดแล้วก็เอาไปขับอะครับที่ความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันไม่ดีดเข้าเสื้อ นะครับ อันนี้ทดสอบแล้วที่สนามแข่ง นะครับ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยป้องกันพวกสนิมอย่างคนที่อยู่ในลักษณะใกล้กับทะเลอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันจะป้องกันการเกิดสนิมได้ด้วยนะครับ และอย่างโซ่ที่เป็นโซ่สีหรือโซ่แต่งเนี่ยมันด้วยความที่มันใส มันก็ไม่ได้ทำให้สีของโซ่แต่งที่เราซื้อมาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงของสีได้ ครับ
อันนี้เดี๋ยวขอฉีดทิ้งไว้
ที่ทิ้งไว้
ประมาณนาทีหนึ่งแล้วก็มาขัดโซ่
อ๋อ
ได้ครับ
อันนี้คือ
ใช่
ใยช่วยอะไร
ใยตัวเนี้ยมันจะเอาไว้ใช้ทำให้ตัวน้ำยาเคลือบโซ่เนี่ย เกาะกับโซ่ได้ดีขึ้น ตัวนี้ผลการทดสอบที่สนามแข่ง เราทดสอบที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันไม่สะบัดเข้ามาโดนเสื้อเลย ฉะนั้น ฉีดไปไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะโดนเสื้อเรา แล้วตอนแรกเนี่ยมันจะดูเหมือนหนืดๆแต่เมื่อเวลามันทำปฏิกิริยาไปสักพักเนี่ยมันจะเริ่มซึมเข้าตามข้อแล้ว ไอ้ตรงหนืดตรงนี้ก็จะลดลง
ครับ
อย่างโซ่สีเนี่ยไม่มีปัญหาเห็นไหมสีของโซ่ไม่ได้มีการเปลี่ยน
ชัดเจนเหมือนเดิม
อะไรนะ
ตัวล้างตัวนี้นะครับจะอยู่ที่250 บาท
ต่อกระป๋อง
นะครับ ต่อ1กระป๋อง
ต่อหนึ่งกระป๋อง
ตัวนี้จะอยู่600มิลลิลิตรขนาดจะใหญ่กว่าชาวบ้านกันนิด
อ่า
นะและส่วน
ตัวเคลือบ
ตัวนี้จะอยู่ที่350 บาท
อันนี้จะเป็นตัวเคลือบ
600 มิลลิลิตรเหมือนกัน ก็ตอนนี้ถ้าเกิดเดี๋ยวโปรโมชั่นติดต่อเข้าไปในนั้นดีกว่าว่ามาจากทางช่องนี้
ได้ติด
นะครับแล้วเดี๋ยวผมให้โปรโมชั่นพิเศษ
โอเคครับบอกมาเลยว่า ดูมาจากช่อง Baby Babe นะนี่เป็นโปรโมชั่นพิเศษก็ลองทักดูโปรโมชั่นอาจจะปรับเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาเนาะ
ครับผม นะครับถ้าใครสนใจก็เข้าไปตรงนี้ นะครับจะมี Facebook ของที่ร้านก็คือ 159 Cleaner เข้าไปกดไลค์นะครับหรือว่าจะเข้าไปที่ Line@ ของ 159 Cleaner ก็ได้ครับ
นี่เป็นเบอร์ติดต่อ
แต่ในนี้คือเบอร์โทรที่ติดต่อนะครับ
นี่ถามความรู้จากร้านบูดีกว่าล้างโซ่บ่อยดีไหมครับ
จริงๆแล้วมันก็โซ่โดนน้ำอะนะมันก็ไม่ดีหรอกจริงแล้วอะ
มันก็ไม่ดีพักเรื่องสนิม
เหตุผล
ใช่ไหม
โดนน้ำบ่อยดีไหมมันไม่ดีแต่ถ้าโดนแล้วจำเป็นต้องโดนหรือล้างรถอะ ต้องทำให้ไงก็ได้ให้โซ่แห้งอย่าให้มีน้ำขังดีสุด
ดีที่สุด
ใช่ เพราะว่าน้ำอะพี่มันจะเข้าไปในข้อโซ่ทำให้ข้อโซ่ตายไงวิธีล้างมันก็ต้องเช็ดโซ่สะอาดก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะลงน้ำยาถูกไหมพี่ถ้าลงน้ำยาโดนน้ำน้ำกับโซ่มันแยกตัวกันอยู่แล้วใช่มันไม่เข้ากัน
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง พี่ทักษ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์159 Cleaner ด้วยแล้วก็ขอบคุณสถานที่ครับ <laughs> ร้านบูดากอนครับ ร้านเซอร์วิสบิ๊กไบค์ที่ดีที่สุดในเพชรบุรีนะครับ
ยืม วันนี้สปอนเซอร์เข้าจ้า เป็นผลิตภัณฑ์195 Cleaner นะครับ สนใจติดต่อได้ครับคุณภาพผมชอบมากเลย เคลือบโซ่แล้วมันมีอะไรเหนียวๆเนี่ย มันทำให้ไม่สะบัดนะ โอเคฮะวันนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์ไว้ด้วยฮะแล้วก็ร้านบูดากอนนะฮะผลิตภัณฑ์195 Cleaner ครับกับร้านบูดากอนเอาไว้เท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันเจี๊ยบๆ นี่ไงนะจะมีความหนืดๆเพื่อไม่ให้อะไรนะ ไม่ให้มันกระเด็นอ่ะ ยิงใหญ่ยิงใหญ่ เหนียวนิ้วไหมเนี่ยเล่นอะไรวะ